สวัสดีครับนักเรียนมาพบกับคุณครูไพโรจน์ ผาสุวรรณอีกแล้วนะครับในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะครับในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะครับในเรื่องของข้อมูลนะครับ นักเรียนเห็นภาพไหมครับ ในภาพนักเรียนเห็นอะไรบ้างครับ อาจจะต้องจ้องนิดนึงเนาะนะครับเพราะว่าในภาพนั้นมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอยู่ด้วยนะครับแต่โดยภาพรวมแล้ว อันนี้คือภาพที่แสดงถึงอะไรลูก เป็นแผนที่ในการเดินทางใช่ไหมครับแล้วเหตุการณ์ในภาพเขาเป็นการเดินทาง จากจุดใดไปจุดใดครับ สังเกตนิดนึงจุดเริ่มต้นน่าจะอยู่ที่ด้านล่างนะบอกใบ้ให้นิดนึง นะครับปลายทางอยู่ที่ด้านบนสังเกตเห็นไหมครับมีการปักหมุดใช่ไหมครับ นะจากไหนลูกจากกรุงเทพมหานครนะครับไปยังปทุมธานีนะครับมีทั้งหมดกี่เส้นทางครับ เห็นไหมลูกมีเส้นทางหลักๆกี่เส้นทางครับมีหมายเลขให้แล้วด้วยเนาะบอกใบ้ซะขนาดนี้มี3เส้นทางใช่ไหมครับแล้วถ้าเป็นนักเรียนนักเรียนจะเลือกเส้นทางใดครับ ดูตรงไหนดี ใช้ความรู้สึกไม่ได้นะครับต้องสังเกตจากสิ่งที่ให้มานะลูกนะครับสังเกตดูดีๆครับตรงไหนที่บอกว่าเราควรจะเลือกเส้นทางใดครับ เลือกเส้นทางไหนครับ เลือกเส้นทางที่ใช้เวลาน้อยที่สุดนะครับเพราะว่าระยะทางเวลาเราเดินทางเนี่ยเราคำนึงถึงระยะทางไหมครับถ้าคำนึงถึงระยะทางเราจะสนใจเรื่องอะไรลูกเรื่องค่าน้ำมันใช่ไหมครับอันนั้นคือในเรื่องของระยะทางนะครับแต่ปกติแล้วเวลาเราเดินทางเนี่ยเราจะสนใจว่าเอ๊ะทำอย่างไรถึงจะไปถึงเป้าหมายได้รวดเร็วที่สุดนะครับเพราะนั้นก็จะเป็นเส้นทางที่ทำไมครับใช้เวลาน้อยที่สุดนั่นเองนะครับ นักเรียนคิดว่าเรารับรู้ข้อมูลเหล่านี้ได้จากอะไรครับเขาบอกอะไรเราเราถึงได้นำไปสู่การตัดสินใจลูกเขาบอกอะไรครับบอกในเรื่องของข้อมูลเยี่ยมมากโอ้สุดยอดเลยนะครับแล้วข้อมูลหมายถึงอะไรครับ คิดว่าข้อมูลมีอะไรบ้างลูกลองแจกแจงมาสิสิ่งที่เรารู้อะไรเป็นข้อมูลได้บ้างครับ ตัวเลขได้ครับตัวเลขก็เป็นข้อมูลได้นะมีอะไรครับอันนี้คืออะไรลูกรูปภาพอ๋อใช่ครับ ในเรื่องของสัญลักษณ์ใช่ไหมครับนะอันนี้เป็นรูปอะไรเนี่ยเป็นเจ้าเป็ดน้อยนะครับ เป็น ภาพวาดนะครับภาพวาดก็ได้นะครับเป็นในเรื่องของเสียงนะครับ เรื่องของอะไรลูก อันนี้เป็นอะไรครับเป็นภาพถ่ายเหตุการณ์นะครับหรือเป็นภาพวาดของเหตุการณ์ต่างๆนะครับในเรื่องของอันนี้น่าจะเป็นไอคอนใช่ไหมครับนะหรือสัญลักษณ์แทนบางสิ่งบางอย่างนะครับอีกสักหนึ่งตัวอย่างลูกอันนี้เป็นข้อมูลส่วนบุคคลใช่ไหมอาจจะเป็นชายคนนี้เป็นใครกันเอ่ยนะครับประมาณนี้นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับที่พวกเรากล่าวมานะครับ แล้วตกลงข้อมูลหมายถึงอะไรครับ พอจะสรุปได้ไหม ที่เรานำเสนอมาเมื่อสักครู่ลูกนะครับข้อมูลหมายถึงข้อเท็จจริงนะครับที่เกี่ยวกับอะไรครับเมื่อกี้เกี่ยวกับอะไรบ้างเกี่ยวกับสิ่งต่างๆนะครับเหตุการณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบุคคลสิ่งของสถานที่นะครับที่เกิดเหตุทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะอยู่ในรูปของอะไรครับตัวเลขเมื่อกี้มีอะไรบ้างตัวเลขข้อความภาษาเสียงนะครับหรือว่าเป็นสัญลักษณ์หรือไอคอนต่างๆนะครับสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับ แล้วในชีวิตประจำวันของเราครับเราต้องรู้ข้อมูลเหล่านี้นะครับเกี่ยวกับอะไรบ้างลูก เกี่ยวกับอะไรครับ ในเรื่องของการเรียนหนังสือนะครับข่าวสารบ้านเมืองต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งสิ่งที่เราบอกว่าพักผ่อนรีแลกซ์ข้อมูลทางด้านบันเทิงก็ถือว่าเป็นข้อมูลเช่นเดียวกันนะครับ แล้วแหล่งข้อมูลนะครับคิดว่าน่าจะมีกี่ประเภทครับ อย่าคิดครับเด็กๆลองสืบค้นดูลูกนะครับแล้วให้คำตอบมาเดี๋ยวนี้นะครับติ๊กตอกติ๊กตอกแหล่งข้อมูลมีกี่ประเภทลูก ชูนิ้วแบบนี้คืออะไรครับสู้ตายอ๋อไม่ใช่มี2ประเภทใช่ไหมครับเขาเรียกว่าอะไรบ้างครับมีปฐมภูมิกับทุติยภูมิเอ๊ะชื่อแปลกๆใช่ไหมฟังดูแล้วไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่นะครับมาดูกันนิดนึง เอ๊ะในรูปนี่คือเป็นข้อมูลเกี่ยวกับอะไรครับ เป็นข้อมูลส่วนบุคคลใช่ไหมครับที่แสดงอยู่ในบัตรประจำตัวประชาชนนะลูกนะครับในนั้นก็จะมีทั้งชื่อวันเดือนปีเกิดนะครับหลายอย่างทีเดียวนะครับระวังดีๆนะข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยห้ามเผยแพร่นะ ต่อไปอันนี้เป็นรูปอะไรครับน่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใช่ไหมครับนะมีอะไรอีกลูกสังเกตดีๆอันนี้คืออะไรครับ เป็นอะไรอ่ะเป็นเหมือนกระเป๋านักเรียนเป็นเป้นักเรียนใช่ไหมลูกเป็นข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งของ นะครับดูรูปถัดไปครับอ้าวเมื่อมีสิ่งของแล้วเจ้าตัวนี้คืออะไรเป็นสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองนะครับเป็นข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์นะครับ โอ้ในภาพนี้เป็นอะไรครับน่าจะเป็นอุบัติเหตุใช่ไหมครับที่มีใครสักคนหนึ่งถ่ายรูปเก็บไว้นะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลอาจจะเป็นเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับที่เรานำมาวิเคราะห์กันนะครับคราวนี้นะครับให้นักเรียนร่วมกันสังเกตนะครับแล้วก็วิเคราะห์ คำต่างๆที่อยู่ในตารางนะลูก มีข้อมูลประเภทไหนบ้างนะครับดูซิว่าอันไหนเป็นตัวอักขระตัวเลขภาพหรือว่าเสียงครับมาเริ่มต้นที่ข้อมูลแรกกันเลยนะครับเด็กชายธนกิจสอบได้คะแนน98คะแนน ตรง98คะแนนนี่ครับ เป็นข้อมูลประเภทไหนลูก เป็นตัวเลขเยี่ยมมากครับแล้วชื่อของเขาล่ะครับเด็กชายธนกิจ เป็น อักขระเยี่ยมมากครับอักขระก็คือตัวอักษรใช่ไหมลูกเมื่อนำมาจัดเรียงกันก็จะกลายเป็นคำนะครับแล้วถ้าเป็นภาพของรถยนต์รุ่นใหม่ล่ะครับ เป็นอะไรครับในภาพต้องนำเสนอเป็น ภาพแล้วก็ตัวอักขระด้วยนะครับ ข่าวจากวิทยุข่าวนี้ได้ยินเฉพาะเสียงเยี่ยมมากเลยครับบ้านเลขที่55 55คืออะไรลูกคือตัวเลขนะครับราคาขนมนะครับตามร้านสะดวกซื้อต่างๆเป็นตัวเลขเช่นเดียวกันนะครับคราวนี้อันนี้ดูดีๆนะเป็นข่าวจากอินเทอร์เน็ตครับ ในอินเทอร์เน็ตเรา รับรู้รับทราบข้อมูลประเภทใดได้บ้างครับมีโอ้ครบทุกอย่างเลยใช่ไหมครับมีทั้งอักขระตัวเลขภาพแล้วก็เสียงด้วยนะครับเพราะว่าในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นสื่อลักษณะที่เป็นมัลติมีเดียนะครับต่อไปถ้าเป็นข้อมูลใน DVD นะลูก เวลาเราชมภาพยนตร์ต่างๆ ก็จะเน้นในเรื่องของภาพแล้วก็เสียงนะครับถ้าเป็นที่อยู่ของโรงเรียนล่ะครับ ในนั้นจะมีทั้งตัวเลขแล้วก็อักขระใช่ไหมครับถนนตรอกซอกซอยต่างๆนะครับรวมถึงรหัสไปรษณีย์ด้วยนะครับอ้าวสุดท้ายครับภาพถ่ายจากอวกาศ เห็นอะไรลูกเห็นเป็นรูปภาพนะครับเยี่ยมมากเลยครับเด็กๆเมื่อกี้เด็กๆตอบมาแหล่งที่มาของข้อมูลมี2แหล่งใช่ไหมลูกมีอะไรบ้างนะปฐมภูมิกับทุติยภูมิ แล้วแตกต่างกันอย่างไรใครพอจะตอบได้บ้างครับลองหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับข้อมูลปฐมภูมิกับทุติยภูมิมีความเหมือนความต่างกันอย่างไรลูกนะช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยครับปฐมภูมิคือแหล่งข้อมูลที่มาจากตรงไหนครับ มาจากโดยตรงคำว่าโดยตรงคืออะไรครับอย่างเช่นเราไปสัมภาษณ์หรือว่าสอบถามเขานะครับหรือข้อมูลที่เกิดจากการทดสอบหรือทำไมครับทดลองด้วยตนเองนะครับอันนี้เรียกว่าเป็นปฐมภูมิ ถ้าเรารู้ปฐมภูมิแล้วทุติยภูมิก็ง่ายแล้วครับ ทุติยภูมิคือแหล่งข้อมูลประเภทไหนครับ ประเภทไหนลูกเป็นข้อมูลที่คนอื่นเขา ทำเอาไว้นั่นเองนะครับคือคนอื่นสร้างขึ้นเป็นปฐมภูมิแล้วทำไมครับทำการสรุปแล้วทำไมครับเผยแพร่ออกมานะครับถ้าเรานำข้อมูลจากแหล่งนั้นมาใช้นะครับอย่างเช่นข้อมูลสถิติหรือว่าเป็นบันทึกเป็นรายงานต่างๆนะครับถ้าเรานำข้อมูลจากแหล่งนี้มาใช้ นะครับเราต้องอ้างอิงโดยบอกว่าเป็นแหล่งข้อมูลประเภททุติยภูมินะครับคราวนี้มาช่วยกันวิเคราะห์หน่อยนะครับเราเริ่มเข้าใจนะครับแยกประเภทของแหล่งข้อมูลได้แล้วนะครับคราวนี้เริ่มต้นครับการสัมภาษณ์บุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์จริง เป็นแหล่งไหนครับปฐมภูมิหรือทุติยภูมิครับเติมให้ถูกช่องนะครับเด็กๆนำสมุดมานะครับแล้วก็ตีตารางบันทึกนะครับพร้อมกับคุณครูเลยก็ได้นะครับ ข้อมูลชิ้นแรกครับการสัมภาษณ์บุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์จริงช่องไหนลูกปฐมภูมิหรือทุติยภูมิครับเป็นปฐมภูมิเยี่ยมมากเลยครับต่อไปครับการนำข้อมูลแบบบันทึกของผู้อื่นมาใช้ น่าจะชัดเจนเลยนะถ้าเป็นของผู้อื่นน่าจะเป็นทุติยภูมินะครับการสังเกตการเคลื่อนไหวของสัตว์อันนี้เราน่าจะสังเกตด้วยตนเองใช่ไหมครับน่าจะเป็นแหล่งไหนลูกแหล่งปฐมภูมินะครับเยี่ยมเลยนะครับต่อไปครับการสัมภาษณ์ข้อมูลของนักเรียนจากผู้ปกครอง เป็นแหล่งไหนลูกเป็น ทุติยภูมินะครับเอ๊ะ ทำไมเป็นทุติยภูมิล่ะเป็นการสัมภาษณ์นี่นาแต่เป็นการสัมภาษณ์ของนักเรียนแล้วเรานำมาใช้นะครับเราไม่ได้สัมภาษณ์เองนะเพราะฉะนั้นแหล่งนี้ต้องเป็นทุติยภูมินะครับต่อไปครับเป็นสถิติผลคะแนนสอบของ O-NET เขาน่าจะสรุปไว้แล้วใช่ไหมครับหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการทดสอบทางการศึกษา ถ้าเรานำมาใช้เป็นแหล่งข้อมูลประเภท ทุติยภูมินะครับสุดท้ายครับการทดสอบโปรตีนจากการทดลอง ถ้าเราลงมือทดลองเองเราได้ผลการทดสอบมาเองแหล่งนั้นคือแหล่งปฐมภูมินะครับโอ้สุดยอดเลยนะครับแสดงว่าเด็กๆเริ่มเข้าใจนะครับในเรื่องของแหล่งที่มาของข้อมูลนะครับอย่าลืมนะครับสิ่งที่เราทำบันทึกไว้อย่าลืมนำมาส่งคุณครูด้วยนะครับในช่องทางที่เราตกลงกันไว้นะลูก คราวนี้เปรียบเทียบกันหน่อยครับระหว่างแหล่งข้อมูลที่เป็นปฐมภูมิกับทุติยภูมินะครับมีความเหมือนหรือความต่างอย่างไรบ้างนะครับมาเริ่มจากข้อมูลที่เป็นปฐมภูมิก่อนนะครับ เราเริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมแหล่งปฐมภูมิก็คืออะไรลูกคือ แหล่งข้อมูลที่เก็บข้อมูลนะครับหรือว่าแหล่งข้อมูลที่ได้มาโดยตรงนะครับคือเราไปสัมผัสไปเก็บข้อมูลเหล่านั้นมาโดยตรงนะครับเพราะนั้นทุติยภูมิก็ทำไมครับ เกิดจากการที่เราไปนำข้อมูลที่เขาทำไมครับบันทึกหรือจัดเก็บไว้แล้วนะครับนำมาใช้งานต่อนะครับเพราะนั้นทั้งสองแหล่งนี้มีความเหมือนกันอย่างไรครับ ทั้งสองแหล่งเป็นข้อมูลทั้งคู่นะครับเป็นข้อมูลหรือว่าเป็นข้อเท็จจริงนะครับจากข่าวสารหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะไปทำไมครับไปสัมภาษณ์มาโดยตรงหรือนำของคนอื่นมาใช้นะครับอันนี้ก็คือเป็นความเหมือนและความต่างนะครับของแหล่งข้อมูลทั้งสองแหล่งแล้วข้อมูลนะครับมีความสำคัญต่อมนุษย์อย่างไรครับ สำคัญอย่างไรลูก นำมาใช้ในเรื่องของการตัดสินใจนะครับอย่างเช่นเป็นกิจกรรมที่เราจะต้องดำเนินการนะครับ เราจะทำต่อหรือไม่ทำต่อดีนะครับเราจะตัดสินใจอย่างไรนะครับเราต้องนำข้อมูลต่างๆมาวิเคราะห์ก่อนนะครับแล้วก็ยังมีประโยชน์นะครับหรือว่าช่วยกำหนดทิศทางในกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันของเรานะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าจริงๆแล้วในชีวิตของเรานะครับจะพบเจอข้อมูลไม่ว่าจะเป็นแหล่งทำไมครับปฐมภูมิหรือว่าแหล่งทุติยภูมินะครับที่นำมาปรับใช้อยู่เสมอนะครับ แล้วความสำคัญของข้อมูลล่ะครับข้อมูลเหล่านี้มีความสำคัญไหม มีไหมครับ มีแน่นอนนะครับเพราะนั้นเราต้องเลือกเฉพาะข้อมูลที่ดีนะครับข้อมูลที่ดีนะครับเราสามารถนำมาต่อยอดนะครับใช้ใน การตัดสินใจของเราได้นะครับอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าเรานำข้อมูลที่ทำไมครับมีข้อผิดพลาดหรือมีข้อบกพร่องบางอย่างนำมาใช้ในการตัดสินใจผลการตัดสินใจของเราจะเป็นอย่างไรครับก็ทำไมครับก็จะบิดเบี้ยวตามแหล่งข้อมูลของเรานะครับที่เรานำมาวิเคราะห์นั่นเองถ้าข้อมูลที่นำเข้าผิดพลาด การวิเคราะห์ก็จะทำไมครับผิดพลาดตามไปด้วยนะครับเพราะนั้นต้องระมัดระวังในส่วนนี้นะครับ มาช่วยเด็กๆเขาคิดนิดนึง ถ้าเกิดอุบัติเหตุนะครับรถติดนะครับออกเดินทางไปโรงเรียนให้เร็วกว่านี้สัก30นาทีดีกว่าอันนี้เกิดจากการวิเคราะห์ใช่ไหมครับเพราะว่าถ้ารถติดเกิดอะไรขึ้นครับการจราจรก็จะติดขัดนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนในการเดินทางใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับลองดูอีกหนึ่งสถานการณ์นะครับอันนี้เป็นเรื่องอะไรกันเนี่ย ที่ร้านหนังสือจัดโปรโมชั่น แสดงว่ามีส่วนลดเราต้องทำไมครับรีบไปซื้อในช่วงนี้นะครับเพราะจะประหยัดเงินของคุณพ่อคุณแม่ได้เลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลต่างๆที่เรารับรู้มาแล้วใช้ในการตัดสินใจในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองนะครับ ลักษณะของข้อมูลที่ดีครับอย่างแรกคือต้องถูกต้องแล้วก็ต้องเชื่อถือได้นะครับอย่างที่2ก็คือตรงความต้องการของเรานะครับอย่างที่3ก็คือทันสมัยตามเหตุการณ์ไม่ใช่นำข้อมูลเก่านะครับมาใช้ในการวิเคราะห์นะครับแล้วสุดท้ายก็คืออะไรครับมีความสอดคล้องและก็ต่อเนื่องนะครับกับสิ่งที่เราจะนำไปวิเคราะห์หรือว่าตัดสินใจนะครับดูดีๆนะเพราะนั้นก่อนจะนำข้อมูลต่างๆมาใช้ในการวิเคราะห์และตัดสินใจนะครับต้องพิจารณาสิ่งเหล่านี้ก่อนนะครับคราวนี้คุณครูนะครับมีกิจกรรมให้เด็กๆนำไป ทำงานร่วมกันในกลุ่มนะครับเมื่อเราแบ่งกลุ่มได้แล้วนะครับให้แต่ละกลุ่มนะครับสืบค้นข่าวที่น่าสนใจจากแหล่งข้อมูลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์นะครับหรือว่าจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับแล้วตอบคำถามต่อไปนี้ นะครับร่วมกันนะครับ 1. สืบค้นข่าวเหล่านั้นนะครับมาจากแหล่งข้อมูลใด จากไหนครับ ต้องจดบันทึกด้วยนะไม่ใช่อยู่ดีๆไปใช่ไหมครับไปถ่ายรูปมาหรือนำข่าวเหล่านั้นมาใช้ได้เลยนะครับอย่าลืมอ้างอิงนะครับบอกแหล่งที่มาด้วยนะครับ 2. ข่าวที่นักเรียนไปสืบค้นมานะครับเกี่ยวกับเรื่องอะไรทำไมถึงสนใจเรื่องเหล่านั้นนะครับแล้วอย่างที่3นะครับอันนี้เป็นหัวใจเลยนะ ข้อมูลที่เราไปนำมาใช้นะครับทราบได้อย่างไรว่าเป็นข้อมูลที่ดี นะครับใช้ทั้ง4ปัจจัยนะครับในการวิเคราะห์นะครับแล้วสุดท้ายครับข้อมูลเหล่านั้นมีความสำคัญอย่างไร นะครับนอกจากน่าสนใจแล้วจะต้องมีความสำคัญด้วยนะครับต้องบ่งบอกนะครับว่า ปัจจัยใดนะครับที่เรามองว่าข้อมูลนั้นมีความสำคัญหลังจากที่เด็กๆทำการวิเคราะห์นะครับแล้วก็บันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับให้ออกมานำเสนอนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับอาจจะจัดทำเป็น PowerPoint ก็ได้นะครับเพื่อเพิ่มความน่าสนใจนะครับในการแลกเปลี่ยนกันนะครับและอย่าลืมนะครับ สิ่งต่างๆที่เราทำการแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆนะครับส่วนใดที่มีประโยชน์นะครับแล้วนำมาปรับข้อมูลของเราให้มีความสมบูรณ์นะครับก็นำมาปรับให้เรียบร้อยนะครับส่วนสิ่งใดที่ยังเป็นข้อบกพร่องอยู่นะครับต้องทำไมครับปรับแก้ให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะนำไปสู่ในขั้นตอนต่อไปในวันนี้นะครับเด็กๆดูนะครับว่าเราได้เรียนรู้ในเรื่องของข้อมูลนะครับมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับที่เราจะนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับแล้วกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นตารางบันทึกเด็กๆมีส่วนร่วมทำตามคุณครูหรือเปล่านะครับแล้วในกิจกรรมที่คุณครูมอบหมายให้ไป ลงมือทำพร้อมกับเพื่อนๆไหมนะครับเราแบ่งงานกันเรียบร้อยเรามีการรับผิดชอบงานที่ได้รับการมอบหมายมาหรือไม่นะครับแล้วกิจกรรมที่เรียนรู้ในวันนี้มีความน่าสนใจมากน้อยเพียงใดนะครับอย่าลืมประเมินความพึงพอใจออกมานะครับและอย่าลืมนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้ทักษะและประสบการณ์ที่ได้นะครับเด็กๆต้องมาพิจารณาดูนะครับว่าเราสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราเองหรือคนอื่นสามารถนำไปใช้ได้หรือไม่นะครับเราอย่าลืมทำไมครับเผยแพร่แล้วก็แบ่งปันสิ่งดีๆเหล่านี้ด้วยนะครับหลังจากที่เรารวบรวมนำเสนอเรียบร้อยนะครับให้คัดเลือกข่าวที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตหรือการนำไปใช้ในสังคมนะครับนำมาจัดทำเป็นป้ายนิเทศนะครับติดนำเสนอในโรงเรียนหรือในชุมชนนะครับที่เราสามารถทำไมครับนำไปเผยแพร่ได้นะครับหรือช่องทางที่น่าสนใจที่สุดก็คือนำเสนอผ่านอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับเพราะว่ามีผลกระทบต่อทำไมครับคนที่เข้ามาสืบค้นข้อมูลเหล่านั้นนะครับจะได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเขาได้นะครับวันนี้เราก็ได้เรียนรู้นะครับในหัวข้อแรกแล้วนะครับในเรื่องของข้อมูลนะครับยังมีอีกหลายหัวข้อทีเดียวนะครับที่น่าสนใจมาติดตามได้ในครั้งถัดไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ